สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับ episode นี้แอดวานก็ไปรวบรวมมาให้นะคะ ว่ากระแสของชาวเน็ตจีนค่ะที่มีต่อการปรากฏตัวเป็นครั้งแรกของน้องซ่งจูเอ๋อหลังจากผ่านเหตุการณ์เรื่องราวของการตรวจสอบภาษีนะคะ ก็เรียกได้ว่าเธอ comeback แล้วอย่างแท้จริงค่ะ ทีนี้จริงๆแล้วนะคะ ประเด็นที่สำคัญก็คือทุกคนกำลังดีใจว่าโอเค ผลงานที่น้องซ่งจูเอ๋อนะคะ ได้ถ่ายทำไว้กับพระเอกที่พวกเราชื่นชอบหลายๆท่านนั้นนะคะ ก็คือได้ออกอากาศแน่ๆนะคะ สิ่งนั้นพวกเราก็รอกันไปค่ะ ทีนี้พอมีการปรากฏตัวนะคะ ขึ้นมาในการที่ออกมาโปรโมทนะคะ ซีรีส์เรื่องล่าปีศาจพิฆาตรักกับทางทีมดารานำนะคะ ก็เรียกได้ว่าพอเปิดงานมาก็เป็นกระแสค้นหากันอย่างร้อนแรงเลยนะคะ ในวันที่มีอีเวนต์นี้ขึ้นมาค่ะ ไม่มีใครนะคะ คาดคิดว่าละคร comeback มาแล้วก็เรียกได้ว่ามากันอย่างแบบตั้งเนื้อตั้งตัวไม่ทันนะคะ เหมือนแบบเกือบหลับแต่กลับมาได้นะคะ นึกว่าจะไม่ได้ดูปีนี้ซะแล้วแต่ก็ได้ดู พอเปิดตัวโปรโมทร่วมกันนะคะ ของซ่งจูเอ๋อแล้วก็คุณเหรินเจียหลุนเนาะนางเอกกับพระเอกในเรื่องนะคะ จริงๆแล้วมันควรจะเป็นช่วงเวลาไฮไลท์นะคะ ของการ comeback อันแข็งแกร่งของนักแสดงสาวดาวรุ่งของประเทศจีนค่ะ แต่ว่านะคะบนเน็ตค่ะ โอ้โหร้อนแรงเกิดความวุ่นวายนะคะ หลังจากที่ได้เห็น รูปร่างหน้าตาของซ่งจูเอ๋อในตอนนี้นะคะ มาดูกันว่าชาวเน็ตเขาว่ายังไงกันบ้างนะคะ เขาบอกกันว่าเนาะในเนื้อข่าวนี้ก็จะมีในงานนะคะ งานเนี้ยซ่งจูเอ๋อเลือกสวมเสื้อนะคะ เป็นเสื้อแบบเชิ้ตสีเอ่อออกเบจเหลืองๆอ่อนๆนะคะ กับกางเกงยีนนะคะ ขายาวแล้วก็มีการปล่อยผมยาวนะคะ ซึ่งเป็นผมยาวสีดำคลับค่ะ ซึ่งก็ควรจะสื่อถึงบทบาทของเทพธิดาสุดเท่เลยนะคะอย่างไรก็ตามเนี่ยเมื่อกล้องนั้นซูมเข้าไปแล้ว การแต่งหน้าที่จัดจ้านก็ทำให้รูม่านตานะคะของชาวเน็ตเกิดความสั่นไหวขึ้นมานะคะ เพราะว่าคิ้วนั้นหนาราวกับหนอนผีเสื้อแล้วก็อายไลเนอร์สีดำพอที่จะใช้แบบอะไรนะเหมือนทำตานะคะ เหมือนกับหมีแพนด้านะคะ blush on สีไปจนนู่นเลยไล่ยาวไปจนถึงขมับแล้วก็ริมฝีปากมันวาวเปล่งประกายอย่างแปลกประหลาดภายใต้แฟลชนะคะ การแต่งหน้าครั้งนี้บวกกับใบหน้าที่บวม มันก็จะเหมือนแป้งหมักมากเกินไปก็ทำให้เทพธิดานะคะ นางเอกรุ่น เก้าสิบห้า คนนี้เหมือนดอกไม้ที่หล่นจากแท่นบูชาโดยตรงนะคะ โอ้โห ปากแรง แรงจริงๆนะคะ ชาวผอสอจีนเนี่ยนะคะบางคนบางกลุ่มเพื่อนๆค่ะก็ไม่ใช่ทั้งหมดอ่ะนี้ต่อนะคะเขาก็บอกว่าสิ่งที่เลวร้ายยิ่งกว่าก็คือการเปลี่ยนแปลงนะคะของรูปร่างนะคะใบหน้าที่เคยเป็นรูปไข่ตอนนี้ได้กลายมาเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะคะซึ่งเน้นไปที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสเหมือนมีก้อนเนื้อวัวแบบนุ่มๆอยู่สองข้างของแก้มโอ้โห มีนะคะที่มีความกว้างด้านบนแล้วก็มีคางแหลมอยู่ด้านล่างกล้ามเนื้อเป็นรูปเหมือนแอปเปิลนะคะตรงกลางใบหน้าบวมขึ้นจนสามารถที่จะแบบเออดีดนิ้วลงไปเล่นเปียโนได้นะคะเห็นถึงความนุ่มประมาณนั้นแล้วก็กรามก็ใหญ่นะคะแล้วก็ใช้ฟิลเตอร์เรียกว่า soft focus เข้ามานี้ก็เรียกได้ว่ายิ่งบวมเข้าไปใหญ่ค่ะมีชาวเน็ตนะคะรายหนึ่งก็ได้แสดงความคิดเห็นที่ที่โอ้ปากร้ายมากนะคะ toxic มากเขาบอกว่าเนี่ยเหมือนกับว่าได้กินยาที่มีสเตียรอยด์อะไรเข้าไปนะคะแทนอาหารเช้าหรือเปล่าหน้าถึงบวมขนาดนี้นะคะซึ่งเกิดการคาดเดาขึ้นมาค่ะซึ่งบางคนนะคะก็บอกว่าไม่เห็นเป็นไรเลยก็ไม่ได้ทำงานแบบเออเป็นจริงเป็นจังมาถึงประมาณเกือบสองปีนะคะเพราะฉะนั้นน้ำหนักคนเรามันก็ต้องขึ้นมากนั่นแหละขึ้นแบบมากเกินไปแล้วก็บางคนก็คาดเดาว่าอาจจะเป็นผลข้างเคียงจากการเสริมความงามทางการแพทย์ก็ได้แล้วก็ยังมีแฟนๆส่วนใหญ่นะคะก็ยังคงมีความคิดที่ดีประมาณว่าอ๋อไม่เป็นไรหรอกก็ช่วงนี้กลับมาแล้วเดี๋ยวก็ไปทำทรีทเมนต์ผิวบ้างอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวหน้าก็ที่ดูบวมก็จะยุบลงเองแล้วก็จะกลับมาดูอ่อนเยาว์เหมือนเดิมค่ะเอาล่ะการปรากฏตัวนะคะของซ่งจูเอ๋อนี้ก็เรียกได้ว่าส่งผลโดยตรงต่อชื่อเสียงแล้วก็อาชีพการงานของเธอในอนาคตเลยหลังจากที่ละครเรื่องล่าปีศาจพิฆาตรักนั้น on air แล้วเนี่ยทักษะการแสดงของซ่งจูเอ๋อเองนะคะบางฉากก็เรียกได้ว่าดีแต่ว่าบางฉากก็ยังคงถูกเยาะเย้ยอยู่ว่าประมาณว่าเป็นโครงหน้าแบบปิวสวัยเออคืออะไรโครงหน้าปิวสวัยเพื่อนๆเออนี่การจัดการท่าทางของเธอถูกวิจารณ์ว่ามีความหลังค่อมแล้วก็แม้แต่ฟิลเตอร์การแสดงที่เธอสะสมมาตั้งแต่เรื่องแรกเนาะ Children of Xiao Family ก็ยังคงแตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยหากเปรียบเทียบกับรูปลักษณ์ที่น่าทึ่งและการแสดงที่ผ่านมาในตอนเป็นเด็กเนี่ยก็เรียกได้ว่า ปัญหาที่เกิดขึ้นในตอนนี้ทั้งเรื่องรูปลักษณ์และทักษะการแสดงของเธอนั้นเรียกได้ว่าพังทลายลง ทำให้ชาวเน็ตนั้นก็อุทานว่าแทบจะจำไม่ได้เลยโอ้อันนี้ก็เวอร์ไปเพื่อนๆดูก็รู้แล้วว่าเป็นน้องซ่งจูเอ๋อนะคะอ่ะต่อค่ะจากการที่ทั้งเครือข่ายคาดหวังไปจนถึงการถูกสาธารณชนล้อเลียนนะคะเส้นทางการกลับมาของซ่งจูเอ๋ออาจถือได้ว่าเป็นคำเตือนสำหรับวงการบันเทิง เมื่อฟองสบู่ของการจราจรที่คับคั่งนั้นมันแตกไปแล้วก็ฟิลเตอร์แห่งความงามถูกทำลายไปจากใบหน้าเนี่ยนักแสดงชั้นนำที่เกิดหลังปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า รายนี้ก็ได้ค้นพบว่าผู้ชมสามารถรอคุณได้นานถึงหนึ่งปีแต่จะไม่สามารถอดทนรอคุณได้เสมอไปแทนที่จะฝึกฝนรูปลักษณ์ของคุณบนพรมแดนควรฝึกฝนทักษะการแสดงของคุณในกองถ่ายให้ดีๆแทนแทนที่จะแต่งหน้าเพื่อปกปิดความเหนื่อยล้าควรพิสูจน์ตัวเองด้วยงานของคุณจะดีกว่าท้ายที่สุดแล้วการพลิกกลับของอุตสาหกรรมบันเทิงไม่เคยพึ่งพากฎไฮยารูโรนิกแต่เป็นความสามารถที่แท้จริงโอ้โหนะคะก็คำว่า คำว่าการพลิกกลับของอุตสาหกรรมบันเทิงไม่เคยพึ่งพาไอ้ยาตัวนี้นะคะกรดไฮยาลูโรนิกก็เหมือนกับว่าไปทำศัลยกรรมไปเสริมความงามมานะคะอาจจะฉีดอะไรเข้าไปอะไรแบบนี้ก็เลยทำให้บวมอืมนี่ก็เป็นของ แอดวานคิดว่าไม่ใช่ทุกคนหรอกก็น่าจะเป็นกลุ่มคนที่แบบที่แบบเขาก็ดูแล้วรู้สึกว่าเออหน้าน้องเขาเปลี่ยนไปอะไรแบบนี้แต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบถึงขนาดว่าจำไม่ได้ว่าเป็นน้องซ่งจูเอ๋อแต่ว่าถ้าจะพูดว่าหน้ามีความกว้างขึ้นไหมก็กว้างขึ้นก็อาจจะเป็นไปได้ว่าน้องเขาได้มีเวลาพักผ่อนมากยิ่งขึ้นอะไรเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพอออกมาเข้ากองถ่ายหรืออะไรเงี้ยแบบเออทำงานหนักกินไม่ค่อยลงแล้วก็นอนไม่ค่อยเป็นเวลาเดี๋ยวน้องเขาก็ผอมมากๆคือเพื่อนๆดูร่างกายน้องเขาสิยังผอมบางเฉียบอยู่เลยนะคะเพียงแต่ว่าหน้ามีความกว้างขึ้นมานิดนึงตรงช่วงของโหนกแก้มเนาะเออมีความใหญ่ขึ้นแต่ก็มันก็ไม่ได้น่าเกลียดขนาดที่แบบกลุ่มชาวเน็ตนี่เขาก็เกรียนคีย์บอร์ดมากเกินไปนะคะบางคนก็แบบใช้ภาษาในการคอมเมนต์ที่แบบรุนแรงอ่ะแบบเพื่อนๆที่เป็นผู้หญิงอาจจะรู้สึกเนาะโดยเฉพาะดาราก็อาจจะรู้สึกกังวลมากๆเลยเวลามีคนมาบอกว่าเออตัวเองหน้าบวมมากๆเหมือนแบบใช้สารสเตียรอยด์นะกินยาที่มีสเตียรอยด์แทนข้าวหรือเปล่าแทนอาหารเช้าหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะแต่ก็ยังคิดว่าน้องเขาเดี๋ยวก็จัดการนะคะดูแลทุกสิ่งทุกอย่างได้เองแหละเออใจเย็นๆนิดนึงนะคะจริงๆแล้วในการปรากฏตัวครั้งแรกของน้องซ่งจูเอ๋อเนี่ยจริงๆพวกเราคนไทยหวานว่าพวกเราเล็งไปที่อย่างอื่นมากกว่าคือเล็งไปว่าน้องเขาจะมาไหมเออ <laughs> น้องเขาจะมาแบบว่าขึ้นเวทีได้จริงๆไหมนะคะไม่ได้ไปมองถึงว่าวันนี้น้องเขาแบบจะหน้ากว้างหรือแต่งหน้ามาอย่างไรอะไรเงี้ยไม่เกี่ยวกันนะคะก็เป็นว่าเป็นกำลังใจให้ซ่งจูเอ๋อละกันนะคะตอนนี้พวกเราก็รอรอมากๆเลยนะคะในระหว่างที่ดูล่าปีศาจพิฆาตรักก็รอหนิงเกอด้วยค่ะรอนะคะ <laughs> ปรปักษ์จำนนนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนนะคะแล้วเพื่อนๆล่ะคะคิดว่าอย่างไรบ้างการขึ้นเวทีครั้งแรกนะคะหลังจากที่หายไปนานทีเดียวของน้องซ่งจูเอ๋อนะคะเพื่อนๆคิดว่าเธอเป็นอย่างไรบ้างนะคะเอางี้ดีกว่าค่ะก็คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นพูดคุยกับแอดวานได้นะคะหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ